สวัสดีทุกคนทุกท่านมหาแหม่งครับ วันนี้มีโอกาสมาพบเจอกับทุกคนทุกท่านกับแปลงไร่แปลงนา ในแปลงก็จะเห็นข้าว 89 ของไก่ทองคำนะครับผมตอนนี้อายุได้ 22 วัน วันนี้ผมก็จะมาสรุปประเด็นปัญหานะครับผมที่ ทุกคนทุกท่านนะฮะผมใช้คำว่าทุกคนทุกท่านเลยแล้วกันนะครับผมไม่ใช่แค่หลายคนหลายท่านนะฮะ เจอกันอยู่ประสบปัญหากันอยู่นะฮะก็คือปัญหาในท้องไร่ท้องนา สังเกตไหมครับว่าปัญหาที่เราเจอกันส่วนใหญ่ทุกรุ่นทุกฤดู มันก็จะมีปัญหาที่ ไม่ได้หนีกันไปเลยนะครับผมก็คือปัญหาเดียวกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งเริ่มต้นก็คือปัญหาวัชพืช ปัญหาหนอนกอหนอนม้วนใบ ปัญหาเรื่องโรคไม่ว่าจะเป็นโรคทางใบโรคทางกาบใบลำต้น นะครับผมหรือปัญหาในเรื่องของพวกเพลี้ยแมลงต่างๆนะครับผม มันก็จะเจออยู่อย่างนี้ทุกรุ่นทุกฤดูไปนะครับผมบางรุ่น ก็อากาศเหมาะสมก็จะจัดการง่ายหน่อย บางรุ่นอากาศไม่ค่อยดีด้วยก็จะยิ่งส่งเสริมให้เกิดการระบาดอย่างรุนแรง บางรุ่นฟ้าฝนตกลงมาโรคภัยก็จะรุนแรงขึ้นบางรุ่นแล้งจัดหนอนก็จะแรงขึ้น นะครับผม สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนฤดูใดนะครับผมเราก็จะเจอกับ ปัญหาเหล่านี้ค่อนข้างมากเลยทีเดียว นะฮะทีนี้ หัวใจของการทำนาทำไร่นะครับผมให้ได้ผลผลิตเกินไร่เกินนาหรืออย่างน้อยๆก็คือเสมอไร่เสมอนาได้เกวียนนั่นแหละนะครับผมที่เรียกกันก็คือ เราต้องมีการจัดการวางแผนการจัดการที่ค่อนข้างรัดกุมและค่อนข้างดี นะฮะโดยเฉพาะข้าวที่มีอายุอย่างไวนะครับผมอย่างเนี้ยอย่าง89นะครับผมก็คือจะเก็บเกี่ยวผลผลิตอยู่ที่90วันเรารู้อยู่แล้วครับว่าข้าวพันธุ์นี้นะครับผมมันจะสุกแก่ที่เท่าไหร่และอาการประมาณไหนมันถึงจะ ให้ผลต้นให้ผลยังไงต้นยังไงนะฮะก็คืออย่างแปลงนี้นะฮะการจัดการก็คือ วันสองวันแรกถ้าเราจะคุมเลนก็คือต้องคุมเลยทันทีนะครับผมแต่แปลงนี้ก็คือทั้งคุมเลนทั้งคุมข้าวก็คืออยู่ที่5วันขึ้นน้ำ7วันและใส่ปุ๋ย15วันนะครับ ข้าวเบาเนี่ยแนะนำให้ใส่ปุ๋ย15วันเพื่อที่จะให้แตกกอไวๆทำไมต้องใส่ไวเพราะว่า ยิ่งข้าวมีอายุน้อยนะครับผมเราต้องใส่ให้ไวเพื่อที่จะให้ข้าวมีระยะเวลาการแตกกอ ยิ่งหน้านี้หน้าฝนเนี่ย ข้าวมันจะยิ่งแตกกอช้าเห็นไหมครับว่านี่เพิ่งเอาน้ำลง เนี่ยระดับน้ำเมื่อวานนะครับผมอันนี้ลดลงไปก็ประมาณสัก3นิ้วถึง4นิ้ว1ฝ่ามือเลยนะฮะ ตอนนี้น้ำก็อยู่ประมาณสัก ครึ่งฝ่ามือ ก็ถือว่ายังเยอะอยู่จริงๆจะปล่อยให้แห้งแล้ว เพราะว่าระดับ20วันนี้22วันเนี่ยจริงๆต้องปล่อยให้แห้งแล้วเดี๋ยวผมจะต้องจัดการกับผักปอดนาที่บางส่วนยังหลงเหลืออยู่นะครับผมเพราะว่ายังไม่ได้จัดการเลย นะฮะก็คือต้องรีบจัดการเราก็ต้องรีบปล่อยน้ำเนี่ยไม่เกิน25วันต้องปล่อยให้แห้งแล้วก็จัดการผักปอดนา เสร็จสับนะครับผมและก็จะใส่ปุ๋ยครั้งที่2อยู่ที่35วัน เสร็จสับนะครับผมหลังทำการใส่ปุ๋ยทุกครั้งเราก็จะทำการฉีดพ่นสารเพื่อป้องกันกำจัดหนอนแมลงนะครับผมเนี่ยอย่างที่ผม จับเมื่อกี้อันนี้ก็คือแม่ผีเสื้อของหนอนกอเห็นไหมครับเนี่ย มันก็จะเริ่มมาวางไข่ นะฮะก็เห็นไข่ของ หนอนกอค่อนข้างเยอะนะครับผมเห็นไข่ของหนอนกอค่อนข้างมาวางเยอะแล้วนะครับผมซึ่งจริงแล้วเนี่ย เราฉีดพ่นครั้งแรกไปเนี่ย เราแค่จัดการในตัวของตัวแมลงนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ไข่หนอนกอหนอนกอข้าวนะครับแต่เรายังไม่ได้มีการใส่คุมไข่นะครับผมซึ่งรอบ2เนี่ยก็จะนับจากรอบแรกมานะครับผมห่างประมาณ15วัน ซึ่ง14วันถึง15วันมันก็จะตกอยู่ประมาณสัก30วัน เนาะนะฮะก็จะทำการฉีดพ่น ซึ่งระยะการฉีดพ่นเหล่านี้ถ้าเกิดเราวางแผนให้ห่างทุก14วัน15วัน14วัน15วันฉีดครั้งเนี่ย การเข้าระบาดทำเท่าทำลายของพวกหนอนแมลงต่างๆมันก็จะเบาบางลงไปหรือถ้ามีมันก็มีน้อย อย่างแมลงหวี่ขาวในรอบที่ผ่านมานะฮะวิธีการป้องกันมันก็คือเราควรใช้สารกลุ่ม CA นะครับผมไม่ว่าจะเป็นอะเซทามีพิดเองก็ดีไทอะมีท็อกแซมเองก็ดีถ้าใช้ตั้งแต่ข้าวเล็กๆมาอยู่แล้วนะครับผมการเข้าทำลายของพวกแมลงหวี่ขาวมันก็จะไม่มี ผมที่แปลงเนี่ยที่ใช้เวอร์ตโกนะฮะเนื่องจากว่ามันก็ได้หลากหลายอย่างในเวอร์ตโกมันก็จะมีกลุ่มของไทอะมีท็อกแซมผสมอยู่ด้วยซึ่งมันก็สามารถป้องกันได้ด้วยในตัว นะครับผมเนี่ยการเลือกสารก็ เป็นหัวใจสำคัญนะครับผมถ้าเราเลือก1แล้วได้2มันก็ยังคุ้มกว่า นะฮะพอทุกๆ14วันเราฉีดทีทุก14วันเราฉีดทีเนี่ยเราก็ต้องมาไล่ดูครับผมว่าข้าวในระยะเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับเป็นอะไรอย่างพวกกาบใบแห้งใบเน่าเราก็ใส่ป้องกันไว้นะฮะอย่างเพี้ยอะไรเราก็ใส่ไว้หนอนอะไรเราก็ใส่ไว้มันก็เลยจะไม่มีนะครับผมมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าข้าวเราจะงามอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ไม่ค่อยมีผลกระทบไม่ค่อยมีสตันจากอะไรนอกจากการเก็บหญ้านะครับผมซึ่งเราก็รู้ดีแล้วว่าการเก็บหญ้าบางตัวเนี่ยเราต้องเลือกสารนะครับผมอย่างผมก็เลือกใช้พินอกโซแลมเพื่อที่จะยับยั้งการเจริญเติบโตของต้นผักปอดนา นะฮะไอ้ตัวนี้มันจะไม่ได้ฆ่า 100% แต่มันจะยับยั้งการเจริญเติบโตแต่มันจะไม่กระทบกับต้นข้าวใดๆนะฮะอันนี้คือการเลือกสารของที่ผมเลือกพอข้าวท้องมาเป็นหัวใจสำคัญนะครับผมการเลือกข้าวท้องหนที่ผ่านมาบางคนบางท่านเลือกสาร กลุ่มสไปโรเตตาแมทนะครับผมที่เอาไปฉีดกับข้าวท้องเพื่อป้องกันแมลงหวี่ขาวทำให้ข้าวนั้นออกจูหมวนบิดนะครับผมซึ่งนั่นก็แสดงเห็นว่าสารกลุ่มนั้นมันเป็นพิษต่อต้นข้าวนะครับผมควรหลีกเลี่ยงในช่วงที่ข้าวท้อง ห้ามใช้เป็นอันขาดเนาะนะครับผมพอข้าวออกรวงมาเราก็ยังต้องมาป้องกันพวกเมล็ดด่างเมล็ดลายด้วยนะครับผมอันนี้คือการจัดการนาข้าวที่เป็นหัวใจสำคัญถ้าเราจัดการตก ทุกรุ่นทุกรุ่นเป็นแบบนี้นะครับผมรับรองได้ว่าผลผลิตของเรานะครับผมอย่างน้อยๆก็คือยืนไร่ยืนนาอยู่แล้วนะครับผมเว้นแต่ว่าถูกกระทบจากปัจจัยภายนอกอย่างเช่นลมฝนที่จะมาทำให้ข้าวล้มและเสียหายภายหลังอันนั้น เป็นปัจจัยที่เราสามารถ คือมันคุมได้ยากแล้วกันนะครับผมเป็นปัจจัยที่ไม่สามารถที่จะ บอกได้ว่ามันจะมีหนักมีเบานะครับผมแต่อย่างนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการปล่อยน้ำแห้ง แล้วก็จะทำการจัดการผักปอดนา นะฮะพอปล่อยอย่าง 25 วันปล่อยแห้งนะครับผมก็จะทำการฉีด 26 27 วัน แล้วก็ปล่อยยาวไปถึง 34 วัน แล้วก็หญ้ามันก็จะทรุดตัวลงไป แล้วเราก็จะขึ้นน้ำใส่ปุ๋ยมันก็ครบ 35 วันพอดี นะฮะมันก็จะลงตัวพอ 35 วันเราก็จะคือฉีดพ่นสารตามปุ๋ยอยู่แล้วนะครับผมฉีดพ่นสารตามปุ๋ยเสร็จปุ๊บเราก็ทิ้งไว้อีก 14-15 วันเราก็จะไปฉีดรับท้องพอดีอีกนะครับผมก็โอเคครับ วันนี้ผมคงจะมานั่งเล่าบรรยากาศแค่นี้นะครับผมว่ากับหัวใจสำคัญการจัดการนาข้าว มันส่งผลกระทบให้เรานั้นได้ผลผลิตเต็มไร่เต็มนาและมีเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงนั้นลดน้อยลงนะครับผมวันนี้ก็คงจะฝากไว้กับประเด็นแค่นี้ หากท่านไหนมีคำถามสงสัยนะครับผมสามารถทิ้งคำถามไว้ใต้คอมเมนต์หรือเข้าไปกดติดตามเพจเกษตรกรบ้านนอกบอกเล่าชาวเกษตรนะครับผมเป็นแอดมินตอบอยู่ตรงนั้น ก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยน เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งภาพทั้งวิดีโอนะผมสามารถส่งเข้ามาสอบถามกันได้ตอบช้าตอบไวอันนี้ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าบางครั้งบางทีเราไม่ได้อยู่กับ อุปกรณ์เหล่านี้ตลอดเวลานะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมวันนี้คงฝากไว้กับประเด็นแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมวันหน้ามีเรื่องราวอื่นใดจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านรับชมพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง มหาแหม่งลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ